ล้างออกดีๆฮะพี่แม่มาใส่น้ำพี่แม่น้องมิ้น เนี่ยเออน้ำมันไป เออนี่ละเออ ห้าออกดีๆลูก
ปลาเข็งหลายๆว่าเห็นปลาเข็ง สุดยอดเลยว่ะ โอ้ยตอนนี้ผมก็ต้องมีมั่งละ นี่เลยมันเป็นรีอยู่ดีได้
ฮะฮะเออฮะ เออเก่งมาก
ไม่น้อยยังหลานอยู่ถึงเสากัน
ครับครับ ไม้นี่เอาไม้ย้ายน่ะมันไม่ไปล้างตัวนั้นไหม นั่นปลาดุกบอกย้ายมัน นั่นน่ะ เป้าให้ย้ายนะลูก
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง นี่มาสอบพี่น้อง ขาดกำลังดีครับ หลังจาก หมดก้อนได้ตัวหนึ่งพี่น้องครับ ปลาไหล ว่าที่มาขุดมึงอีกพี่น้องแท่งมือถือครับแท่งมาแต่ก็แท่งมือถือ ขุดน้ำเลยครับ หลายครับพี่น้อง หมดก้อน ได้ตัวหนึ่ง ในชั่วโมงนี้ วันนี้มาหอดนี่น้ำออกบ่อแล้วพี่น้อง วันนี้ปวงได้ชั่วโมงนี้ครับ หูหนึ่งสิไปพุ่นภาพพี่น้องไปขุดน้ำครับ หูหนึ่งครับสิพาไปขุดน้ำ น้ำหูนี่ พี่อีกหนึ่งครับพี่น้อง บดตัวนี้ดอกครับพ่อหมกแซ่บละ นี่หูหนึ่ง พาพี่น้องขุดน้ำครับ ผู้ใดบอกมันแท่งบ่ถือ มาหลุดลุยกันพี่น้องลุยตุ่มครับ ไหหน้าได้พี่น้องนะครับบ่เป็นสา เป็นไหหน้าน้ำซับครับ น้ำซับหมดปีมันสัตว์ ปีกายก็มาขุดได้ที่นี่แหละครับ ปีนี้มาได้ตัวหนึ่ง ขุดเอา ปีนี้ก็มามาล่อมาอีกครับ ว่าสิได้บ่ได้ มาขุดน้ำกันครับ เล่นตุ่มกันแต่เช้ามื้อเนี่ย แต่เช้าๆเลย สวยมาแดดฮ้อนครับ พาพี่น้องมาเล่นตุ่มแต่เช้าครับ ลองเบิ่ง มาพี่น้อง ลุยตุ่มกันแต่เช้าครับ ว่าเป็นผู้ปลาไหลหลังที่บ่ตัวใหญ่หรอกพี่น้อง น้ำซับเราโคตรง่ายพี่น้องเอ้ยครับ พวกนี้ดอก หนึ่งครับ ตัวซ้ำนี่แหละครับ ตามที่หูมัน แค่นี้ตะบามันบ่เลิกหรอพี่น้อง โอ้ยนั่นโกโก้อยู่ครับ แทงบ่ถือกดน้ำเลย เฮ้เห็นแล้วพี่น้อง ตะหางครับ มันกันบ่น้ำกัน บ่ตัวใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ยครับตัวพ่อดีๆแล้วพ่อหมกกับแซ่บแล้วครับ ตัวหน่อยเก่าๆแล้วครับ ผู้ใดบอกเอาไง แล้วพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวหลังมือก่อนหลังมือก่อน น้องเอ้ยยืนตื่นอยู่ไหหน้ามันอยู่หรือบ่อยู่เลยครับ ยืนตื่น กดเอาพี่น้องกดไงครับ มันบ่อยู่เลิก เจอแล้วเจอแล้ว ผมพ่อมกอีดีแล้วครับ นี่ นี่ <laughs> เอ้ยตัวปลากับตัวพ่อจะมีเหรอพี่น้อง บนปลาไหลสางครับมันเป็นปลาไหนะเนาะ หนึ่งตัว ฮะ เดี๋ยวตัวหนึ่งพี่น้อง คนหู้นี่แล้วก็ถือว่าเป็นป้าเป็นคนหู้นั่นครับเดี๋ยวอันนี้ใส่ก่อนพี่น้องใส่ก่อนครับ ดูมือมันหาได้หรอพี่น้องครับ ปลาไหล มันตัวนี้แหละครับตัวพ่อดีละ เดี๋ยวต้องยางมาใส่กันพี่น้อง เอาเดี๋ยวเราตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มันนี่พาพี่น้องมาก้นหูนี่ครับ หูนี่อยากเลิกแน่หรอกก็จะเป็นน้ำพี่น้อง เอามาลุ้นกันดีครับ มาหากระแทงหาบ่ถือ มันเลิกครับ พาพี่น้องมากวนนี่คือเก่าหรอพี่น้องเอ้ยครับ หุ่นแหลมกว่าเกเดพี่ เสียบหาหุ่นไปทางนี้ครับ เอามาลุ้นกันครับ ลุ้นเล่นต้มกันเด้อซ้อพี่น้อง มันมีฟองน้ำพี่น้องเอ้ย กูไปบอกมันแท่งบ่ถือ หมดก้อนก็แบบนี้แหละครับ หูนี่อาจจะเล็กน้อยพี่น้อง ดินกระเหนียว เห็นต้มนะพี่น้องเอ้ย เห็นต้มเห็นต้มมันเห็นตะเศร้าเลยครับ มีสองหูพี่น้องหูหนึ่งมาทางพี่ครับ เดี๋ยวนั่นมันหูนี่วะ ผู้ถอดสักนี่ก็หาคนยังจะหล่ะพี่น้อง หูนี่คืนนี้ อย่าวนไปอีกพี่น้อง หูนี่คืนนี้ครับ โอ้ย โอ้ผมเกเลยพี่น้อง โอ้เขาตีนโคตรเลยครับ นี่ว่าน้ำออกพี่น้องโอ้ย ดินเขาตา หมกกินเหมือนก็หมกจีแซ่บสนอกพี่น้อง ลุ้นกันครับ น้ำบ่บ่บุดปุดจนพี่น้องเอ้ย ไปทางไหน ลุยอย่างเดียวครับมื่อเนี่ย เล่นตุ้มตะเสาเลย ให้ดอกเสียมมันเขาดีครับ ลูกน้อยก็หลายพี่น้อง ลูกน้อยนี่พี่น้อง เอา คนแปมกันพอจังเบิ่งนะพี่น้องเด้อ อู้ ออกดินเหนียวผลดินแก้นพี่น้อง ออกขี้ตมครับ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย อุ้ยยืดยืดแล้วพี่น้อง นั่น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  ไล่ขี้ตมมาแล้วครับ นี่ ไล่ขี้ตมมาแล้วครับไล่ขี้ตมมาแล้ว เมื่อไกลเมื่อไกล พี่น้องเอ้ยหากินกันทีละครับ ปวดไรขี้ต้มปวดปวดมาอยู่นะครับ โอ้ยพอปวดเอวครับ <laughs> นี่ เนาะ มื่อนี้ก็สิมันอีกก็เศร้าเลยพี่น้องเอ้ย ปวดพี่น้อง ปวดปวดมาแล้ว แล้วไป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 แล้ว ทหาร แล้วไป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 แล้วโอ้ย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  ลงตมลงตมลงตม ไปได้บ่เนาะท่านบ่เนาะ หนาวเขาหนาวเขา ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแถมละแท่งแถมละแท่งพี่น้อง ละแท่งไว้ละแท่งไว้ โอ้ยลงไปต้มก่อนพี่น้องเอ้ย ท่านมาเนาะ ถ้าลงต้มมันแล้วเลยเหรอครับ โอ้ย ฟองลาพี่น้องเอ้ย สุดแล้วพี่น้องแล้วครับสุดแล้วสุดแล้ว โอ้ลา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 เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดแล้วพี่น้องหยุดแล้ว ทหารครับ โอ้ ลาแล้วลาแล้ว หยุดแล้วพี่น้องหยุดแล้ว โอ้ ตัวจะเลยเต็มตวงพี่น้องเลย มุนปุ๋ยแล้วครับ นี่ อุ้ย นี่ล่ะ อุ้ยลูกน้อยก็หลายครับ เจ้าคนลาวมีดอกมันเป็น เข้าหาข้าวเลยน้องเอ้ย บอกว่าถือข้าวมาละ เบิ้ลขึ้นอยู่ครับ เย้ <laughs> อุ้ย ตั้งลาตั้งโศกไปไหนเอ่ย พี่น้อง แหน่ตัวปลานะครับพวกล่ะ โอ้ย มุนปืนเลยพี่น้องให้คนครับ นี่ อ๋อโอ้ยโอ้พองปวดเดียวพองลาพี่น้อง ซ้อมไม่แห้งบาดครับ ปวดพี่น้อง โอ้ย ทั้งโศกทั้งลาบนี่พี่น้องเอ้ย มันแล้วมันแล้ว สองตัว สองตัวก็พออยู่พอกินแล้วครับ ไงเลยครับ สุดยอด นี่ตัวน้อยครับ นี่ตัวใหญ่ หมดก้อนเป็นตัวเป็นหมกกับพอปะนี่มาเป็นจังสีเลยเหรอพี่น้อง แล้วยี่นี่แหละพี่น้องเอ้ย สองตัวพี่น้องเอ้ยครับ นี่ตัวน้อยครับ อ๋ออันนี้ตัวใหญ่ครับ สองตัวครับ สองตัวถือว่า เยี่ยม บ่ขาดแรงขาดง่ายแล้วมือนี้ สุดยอดสุดยอด หาไปตองซาดมามาเนี่ยพี่น้อง นี่แหละคือการหาอยู่หากินอีกแบบนึงครับ หากินของบ้านเฮาครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น ไปหาแง่แน่หาแท่งแน่ครับหาขุดแน่ พี่กายขุดแห้งๆพี่กายพี่น้องที่นี่ขุดน้ำครับ หมูสาไปขุดปีกายไปต้นแห้งครับ เอา ไปเบิ่งอีกเลยกันพี่น้อง มาถึงปอหู้อีกครับ อยู่รอๆกันนี่แหละครับ ครับพี่น้องหลังจาก นั้นเราสองตัวครับ อันนี้พากันไปเบิ่งไห้เทิงน้ำกันครับพี่น้อง ไห้นี่ก็มีพี่น้องเอ้ยครับเทิงกันกับมันนี่ครับ อันนี้ไห้หน้ากันล่ะพี่น้อง มันเป็นน้ำซับมันปีมันสัตว์ บ้านมาเห็นอยู่ครับพญปู เลยขวดเบิง แท่งหาก็เป็นครับอันนี้ก็น้ำซับกันเลยพี่น้องเอ้ยครับ งูเป็นอยังนี่ครับ บ้านขวดเบิ้งครับ เอาขวดเบิ้งจะบากกันนะพี่น้องนะ ขวดเบิ้งจะบากก็น้ำสีน้ำหุ้นไปครับน้ำซับเก่าแล้วพี่น้อง เพื่อน้ำซับกันนะ เอาขวดเบิ้งหู้ไปแล้วนะครับ เห็นแล้วพี่น้อง ครับ น้ำก็เริ่มออกบ่อแสบๆมาอยู่พี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาขุดอีกแล้วก็เก่าเราตัวนี้ก็เลยครับ แทงมือถือดอก ดินแข็งครับ พาพี่น้องแทงเอาก็ขุดเอาก็เก่าแล้วครับพี่น้อง ขุดกันไปจังน้อยกันครับ น้ำหยอกก้อนหลายก้อนหลายก้อน ก็หล่นตัวดีก็เหมือนกันครับ น้ำออกบ่อมันก็เก่าพี่น้องเอ้ย แทงบ่ถือก้นของที่ละครับพี่น้อง ว่าเสียมผมมีอยู่ครับ น้ำก็ไหลมาคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย ดินแข็งพี่น้องแทงบ่เขาครับ เป็นดินทรายแจ่มสม น้ำจากบ่ปูนพี่น้อง โอ้โห โอ้โห หลุนกันตัวนี้ที่ถือบ่ติดท่วมบ่ พี่น้อง น้ำครับ เอา นับไปเรื่อยๆที่ละไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ สองหูแตกกันครับอีกหูหนึ่งไปทางนี้ หูหนึ่งทางนี้พี่น้อง คุณเหรอครับ หูหนึ่งเขากูแท้พี่น้องเอ้ย คนไม่บาดก็ได้พี่น้องนะ พี่น้องเอ้ยครับ หูนี่ คนไปคนมาพูน สั้นกินดินไปเลยพี่น้อง เลิกครับเขาไม่กูแท้ยังไง เขาไปได้หนีพี่น้อง เป็นกูแท้ครับ น้ำซับอยู่ลึกๆแท้หาก็เป็นครับ ปล่อยไปนี่แหละพี่น้องครับ ว่าได้สองตัวนี่ก็พ่อ ว่าขาดแรงขาดง่ายหรอกครับ คือว่า เห็นอยู่ สองตัวนี่ครับที่สองตัวมันนี่ครับ ตัวนี้เขาหูเขาไปในตีนคู่พี่น้องเลิกครับจะว่าสุดแขน ตามเสียมคนไม่ได้ครับดินแจน โบแจนมันเป็นดินเหนียวครับเอาขึ้นยาก เลิกก็มันนั่นก็เต็มลงไปนั่ง กดมาได้บ่ละพี่น้อง แต้มแหลมแท่งเบิ่งก็บ่เห็นครับ เจ้าว่าไปอยู่ที่ไหนจะเป็นเขาไปในกูแท้เลยกว่าละครับ โอ้ สำนีกับพ่อกินเราพี่น้องสองตัวครับคือว่าบ่ขาดแรงขาดง่าย เอาแต่ละมื้อนี้ก็ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังแรงใจทางช่อง ถิ่นฐานบ้านเฮาแหละพี่น้องหากินถิ่นฐานบ้านเฮานี่แหละครับ เอาแต่ละมื้อนี้ก็ไว้แล้วก็ลาพี่น้องๆกันพี่น้องเนาะแล้วมื้อนี้ก็สวัสดีครับ